มันเกิดจาก เรามานั่งคุยกันนะครับว่า เราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่ออกรถกับ 824 มันมีความรู้สึก แตกต่างหรือว่าได้รับการบริการ ที่มันไม่เหมือนกับที่อื่น อันนี้เป็น point อันหนึ่งแต่จุดประสงค์สำคัญเลยเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าทำยังไงให้ลูกค้าที่ กำลังลังเลหรือคิดอยู่ว่า อยากจะออกรถ MG มีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นและมีความรู้สึกว่าภูมิใจที่ออกรถ MG เพราะเราต้องยอมรับว่ามันจะมีลูกค้าอยู่บางกลุ่มนะครับที่ยังรู้สึกว่าการออกรถ MG เนี่ยเป็นเรื่องที่รู้สึกว่า มันยัง ไม่มั่นใจ ยังรู้สึกว่า มันเอ๊ะเราตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่า ตรงนี้เราต้องการมาเสริมตรงจุดนี้ให้ทุกคนรู้สึกว่าการที่จะออกรถ MG เนี่ยคุณตัดสินใจถูกต้องแล้ว นะครับ มันจึงเกิดโปรเจกต์ Elite Club ขึ้นมา Elite Club เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้รู้สึกว่าลูกค้าที่ออกรถกับ 824 เนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่นพอเรามาคุยกันปุ๊บเนี่ยไอโปรเจกต์แค่ว่าเป็นห้องรับรองพิเศษเนี่ยเพื่อรองรับลูกค้าแค่ประมาณสัก10 คน 20 คนเนี่ยหลังจากที่เราพอเราระดมความคิดเราเอาความคิดความรู้สึกพวกเราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยจาก40 ตารางเมตรที่ทีแรกเราคิดกันว่าเนี่ย
อย่าใช้คำว่าระดมความคิดนะคุณเริ่มผมจาก40ตอนนี้คุณขอเป็น200
ขอคุณโจจากพื้นที่เล็กๆของพวกเราเนี่ยให้ลูกค้าประมาณสัก 10-20 คน 40 ตารางเมตร พอเราใส่ความรู้สึกทุกอย่างลงไปใส่ไอเดียทุกอย่างของพวกเราลงไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกลายเป็น200 ตารางเมตรเหมือนกับที่เราเห็นตอนนี้ครับ คือเราก็คาดหวังให้กับลูกค้าที่ออกรถจาก 824 ไปแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้าที่กำลังคิดว่าจะซื้อรถ MG นะครับอยากให้มาร่วมโปรเจกต์ Elite Club กับเราร่วมกันเป็นครอบครัว 824 กับเรานะครับหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจาก ทุกๆคนครับ
จุดประสงค์หลักของการที่สร้างอู่สีขึ้นมาเนี่ยเพื่อ ให้ลูกค้าของ 824 ที่ออกรถไปประมาณ 2,000 กว่าคัน ให้ได้รับการบริการที่ดีที่สุดของมาตรฐาน MG Thailand คุณภาพสีที่ดีที่สุด
เป็นมาตรฐานที่สูงที่สุดของที่ MG Thailand กำหนด
ถูก คือเพื่อให้รถที่ออกจาก 824 ไปทั้งหมด รวมๆที่เราเปิดบริการมา 5 ปี รถที่เราปล่อยไปทั้งหมดประมาณ 2,000 กว่าคันให้ได้รับการบริการของเรื่องมาตรฐานการทำสีที่ดีที่สุด ระยะฝั่งทนสีตอนนี้ที่เราใช้เนี่ยเป็นมาตรฐานสูตรน้ำซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ ใหม่ล่าสุด แม้กระทั่งตู้อบสีเราก็ใช้ของอิตาลี ช่องซ่อม ที่ศูนย์สีที่เรามีก็คือ14ช่องซ่อม ซึ่งต้องยอมรับว่าก็ถือว่าใหญ่ ใหญ่ ประมาณหนึ่งต่อเดือนเนี่ยที่เราตั้งไว้ก็คือประมาณไม่ต่ำกว่า100คัน ในการ
โอ้ยคุณโจ ผมได้ยิน200คันนะ เราตั้งใจว่า200คันนะ
เริ่มต้นก่อน
อ๋อโอเคเริ่มต้นก่อน
สตาร์ทที่ 100คันก่อน นะครับแต่เราไปได้ถึงแน่ๆแต่ตอนนี้เราเอาแค่100คันก่อน
<laughs> ครับ อ่าฮะ
นะครับสงสารพนักงาน
<laughs> ความคาดหวังเนี่ยที่คุณโจมองที่จะให้ลูกค้าได้รับการบริการจาก824เนี่ยคือยังไง
คือเราต้องการให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุด ฝ่ายขายเรามี Elite Club ให้ลูกค้า แล้วนะครับส่วนทางด้านการบริการเนี่ยเราก็อยากจะมีศูนย์สีที่ให้ลูกค้าได้รับการบริการและพึงพอใจที่สุด ให้ได้มาตรฐานที่สูงที่สุดของ MG Thailand ที่กำหนดมานะครับ เปรียบเสมือนว่าเราเป็น ผู้ใช้บริการ เราก็อยากได้รับการบริการที่ดีที่สุด
แน่นอนครับแน่นอน
ที่สูงที่สุด เหมือนเขาฝากรถไว้กับเราอะเหมือนรถเราเองเราพยายามทำทุกอย่างให้รู้สึกว่ารถคันนี้เป็นรถของเราเอง นะครับให้ดีที่สุด หลังจากที่ศูนย์สีได้เปิดบริการแล้วเนี่ยผมก็อยากให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ย มีความสุขที่สุดได้รับการบริการที่ดีที่สุดได้รับคุณภาพของสีรถในการซ่อมที่ดีที่สุด นะครับ คุณติ๊กมีอะไรเสริมไหมฮะ
ก็ถ้าสำหรับ Elite Club นะครับผม คง ขอว่าสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราไปแล้วนะครับที่เป็นลูกค้าเก่าที่ได้ออกรถไปแล้วกับลูกค้าใหม่ที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือว่าลังเลอยู่ว่าเราจะเลือกแบรนด์ MG ดีหรือเปล่าเราต้องการให้โปรเจกต์ Elite Club เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ได้มีส่วนร่วมกับพวกคุณนะครับการที่คุณเลือกแบรนด์ MG เนี่ยอยากให้คุณมั่นใจว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์ที่คุณเลือกเนี่ย ถูกต้องแล้ว นะครับโดยที่ เรามาร่วมกันกับโปรเจกต์ Elite Club ของเราร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว824ของเราครับ
มาเป็นครอบครัว824ด้วยกันนะครับ